สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอนจี้บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ลัคนาราศีสิงห์หรือคนที่เกิดราศีสิงห์นั่นเองนะคะทุกคนค่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะของคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์และราศีสิงห์นั่นเองนะคะสำหรับปักหลังของเดือนสิงหาคมนั่นเองแม่หมอก็เป็นคนลัคนาราศีสิงห์เหมือนกันนะคะทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์และราศีสิงห์ปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตนะคะ นะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะ Seven of Cups นะคะบางสิ่งบางอย่างคุณกำลังคิดจะทำวางแผนทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเองบางสิ่งบางอย่างนี้หมายความว่าคุณมีไอเดียอยู่ในสมองเยอะแยะมากมายไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีคุณเป็นคนมีความสามารถและบารมีของคุณมาถึงแล้วหากคุณจะลงมือทำอะไรก็ตามแต่สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นั่นเองนะคะความสำเร็จถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่คุณจะได้รับอิสรภาพในด้านความคิดได้รับอิสรภาพทุกสิ่งทุกอย่างเพราะนี่คือ ราชินีราชินีถือดาบนั่นเองนะคะความสำเร็จบารมีของคุณมาถึงแล้วมาค่ะตอนนี้เวลานี้คุณที่เกิดลัคนาราศีกราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ตอนนี้เวลานี้ภพตนุของคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะภพตนุของคุณคือไฮโลแฟนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าคุณไปขอพรหรือนั่งสมาธิคุณนั่งสมาธิแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองคุณเป็นกำแพงแก้วเจ็ดชั้นคุณปรารถนาสิ่งใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณสามารถนั่งสมาธินั่งญาณได้เลยค่ะบางคนนั่งญาณเป็นผู้เชี่ยวชาญในการนั่งญาณแล้วก็ว่าได้ญาณนี้หมายถึงว่าการนั่งสมาธินั่นเองนะคะคุณจะมีครูครูบาอาจารย์ในเดือนสิงหาคมนี้ของคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองคุณตลอดทั้งเดือนนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนี่คือลัคนาราศีสิงห์นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะมีโชคมีลาภทางด้านการเงิน นะคะ โชคลาภนี้มาจากด้านการงาน ถ้าคุณปรารถนาจะมีเงินเข้ามา คุณไปหยิบยืมใคร คนอื่นเขาก็ให้คุณ ไปยืมพี่ไปยืมน้อง หรือคุณไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณได้รับเงิน เพื่อมาประกอบในคะในธุรกิจการงานของคุณ หรือให้คุณได้มาเพื่อนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรก็ตามแต่ จะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยคุณ นี่คือนะคะ นี่คืออะไรคะนี่คือ Six of Coin นะคะ การเงินของคุณ เงินจะหลั่งไหลเข้ามา หลั่งไหลเข้ามาเป็นก้อนหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ อาจจะ หกแสน บาท หกหมื่น บาท หกพัน บาท ขึ้นอยู่กับที่คุณปรารถนา เงินนี้ได้มาจาก แต่ถ้าคุณมีเงินแล้ว คุณบริจาค คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญ สุนทาน ทำบุญกับคน ให้ดูคนก่อนที่จะทำบุญ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันบอกใครไม่ได้ Ten of Swords อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอ มันจบแบบหนักๆ มันจบแบบเจ็บๆ แต่ให้คุณลุกขึ้นมาให้เร็ว ซ่อนตัวอยู่ในทำตัวเงียบๆ ถ้ารู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันทำให้คุณเจ็บมาก คุณไม่กล้าบอกใครก็ดีแล้ว แล้วซุ่มตัว ซุ่มตัวชุบตัวชุบใจตัวเอง ให้กลับมาเป็นคนที่เข้มแข็งอีกครั้ง เพราะตัวตนของคุณเป็นผู้หญิงที่มีบารมีนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณเจออุปสรรคปัญหาคุณไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ เป็นภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จริง แต่ว่าภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มใจจะให้คุณเป็นภาระนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาต่อกันค่ะ ต่อค่ะ มีความเป็นกังวลนะคะ บางท่านนะคะ เนี่ยค่ะ The Moon The Moon นะคะ มันจบก็จริงคุณร้องไห้ คุณต้องปลอบใจตัวเอง เหมือนคุณได้เจอบทเรียนในชีวิต ถ้าบทเรียนในชีวิตนี้คุณเจอแล้ว คุณปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นบอกว่าไม่เป็นไร โอกาสอยู่ข้างหน้า ฉันจะไม่โฟกัสในวันนี้ แต่ฉันจะโฟกัสในวันข้างหน้า วันข้างหน้าของฉันเป็นวันของฉัน วันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของฉัน แต่ไม่เกินสิบวันนี้ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาอำนาจบารมีของคุณกำลังจะเกิดขึ้นในปลายเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 เห็นไหม อำนาจวาสนาบารมีของคุณจะเกิดในปลายเดือนสิงหาคม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นี่คือ Queen of Coin ธุรกิจการงานของคุณที่มีปัญหา เจอปัญหาแต่คุณก็ต้องแก้ไข จะให้ใครมาช่วยแก้ไขก็คงไม่ได้ เพราะคุณมีปัญหารุมเร้า ปัญหาเรื่องลูกของคุณ ปัญหาในองค์กรของคุณ ปัญหาในเรื่องครอบครัวอะไรก็ตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณทำตัวทำใจให้มีความสุข คุณจะเจอเส้นชัยในชีวิต คุณจะหาทางออกให้กับชีวิตได้นั่นเอง เพราะคุณเป็นคนที่สวย น่ารัก งดงาม และมีจิตใจดี เป็นคนที่เมตตากับทุกคนนะคะ การที่คุณเจอสิบดาบครั้งนี้ มันเป็นบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้รู้ใจคนมากขึ้น ให้คุณได้เป็นคนแกร่งมากกว่าเดิม นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอภายในเดือนสิงหาปักหลังเดือนสิงหานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ Ten โอ้โทษค่ะ นี่คือ Son of Coin นะคะ อัศวินนะคะ อัศวินถือนะคะ เหรียญนะคะ การเงินถ้าคุณจะนำเงินไปลงทุน หรือคิดจะลงทุนอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบอกว่าคุณไปขอเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงให้คุณเร็วรู้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะชีวิตของคุณนั่นเอง มันถึงคิวทองของคุณที่คุณจะได้รับโอกาสทางด้านการเงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอาเงินไปลงทุนธุรกิจอะไรก็ตามแต่ ตอนนี้เวลานี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องการงานและการเงิน สิ่งไหนที่ทำให้คุณอ่อม สิ่งไหนที่ทำให้คุณยม เลิก เลิกโฟกัสค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ two of two of one นะคะ คุณจะมีโอกาสได้เจองานใหม่ๆ ได้มีหุ้นส่วนใหม่เข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นหุ้นส่วนความรัก อาจจะเป็นหุ้นส่วนทางด้านธุรกิจก็ได้ บางคนจะได้ทำงานที่สอง งานที่สองจะนำพาให้คุณมีเงินเข้ามาอีกหนึ่งช่องทาง นั่นเองนะคะ คุณปรารถนา คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า เนี่ย ให้คุณได้มีเงินเข้ามาสักแบบนี้แบบนี้นะ อยู่ดีๆ หุ้นส่วนหรือว่าลูกค้าก็เอาโปรเจกต์มาให้คุณทำ มาเสนอโปรเจกต์ให้คุณได้ทำ นี่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้เคมอบให้คุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คืออะไรคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ถ้าคุณนะคะ มีความอ่อมความจมคุณความอ่อมคุณความยม คุณเจออุปสรรคปัญหาอยู่ ให้คุณทำตัวชิวๆอยู่กับตัวเอง ไม่ต้องให้คนอื่นมาปลอบ ยิ่งคนอื่นมาปลอบคุณ คุณก็ยิ่งจะร้องไห้ คุณก็ยิ่งจะอ่อม คุณก็ยิ่งจะยมมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะทำตัวชิวๆ ถ้าไม่ไหวออกไปข้างนอกนะคะ ไปที่มันมีความสุข ไปที่มันมี passion ดีๆ ไปรับพลังงานโอโซนดีๆ หรือไปเที่ยวป่าเที่ยวทะเลก็ได้นั่นเองแล้วคุณจะได้รับ inspiration ใหม่ๆ นั่นเองแล้วก็ช่วงนี้เวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ ถ้าคุณคิดดีคุณก็ได้ดีนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออม ไม่ใช่เงินเก็บธรรมดา คุณจะเจอคลังสมบัติ เจ้าคุณปู่นะคะ คุณจะเจอคลังสมบัติแบบที่คนอื่นหาไม่เจอ มันเป็นสิทธิของคุณ เย็นให้พอ รอให้เป็น ไม่เกินสิบวัน ภายในเดือนสิงหา ปลายเดือนสิงหานี้ คุณจะเจอหีบสมบัติ หีบสมบัติของเจ้าคุณปู่ที่ส่งมาให้คุณ หีบสมบัติของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ หีบสมบัติของนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน ส่งมาให้คุณ ราชสีห์ยังไงก็คือราชสีห์นั่นเองนะคะ เย็นให้พอ รอให้เป็นแล้วคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนในเรื่องการเงิน เงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โอกาสใหม่ๆ แล้วตำแหน่งหน้าที่การงานคุณเป็นอย่างไรคะ นะคะ ห้าถ้วย นะคะ ห้าถ้วยให้โฟกัสในเรื่องที่มีความสุข ถ้าบางท่านก็มีความสุขอยู่แล้ว บางท่านไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมทิ้งความอ่อมความยม แล้วเมื่อไหร่ความสุขจะเข้ามาหาคุณเล่านะคะ ให้คุณโฟกัสสองถ้วย บางคนหัวใจแตกสลาย อาลัยอาวรณ์กับรักครั้งเก่า แต่รักครั้งเก่าเขาไม่ได้อยู่เลยยูเทิร์นมาหาคุณแล้ว ทำไมคุณไม่มองสองถ้วยที่อยู่ข้างหน้าคุณ รักใหม่ๆ โอกาสคนใหม่ รักดีๆ คือรักใหม่ สามีที่ดีคือสามีใหม่ ภรรยาที่ดีคือภรรยาใหม่ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ เด็กถือไม้เท้า ความรุ่งโรจน์ในธุรกิจการงานของคุณได้อย่างเสียอย่าง ตอนนี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องการงานค่ะ ถ้าเรื่องความรักยังไม่สมหวังก็ไม่เป็นไร ให้คุณโฟกัสเรื่องการงานและการเงิน เมื่อคุณโฟกัสที่ถูกจุด เมื่อคุณรวย คุณจะมีโอกาส มีคนเข้ามาหาคุณต่อให้คุณหน้าตายังไงก็ตามแต่ ถ้ามีความรวยแล้ว มีแต่คนอยากจะเข้าหา ที่เขาบอกว่ามีเงินก็นับเป็นน้อง มีทองก็นับเป็นพี่ นั่นเองค่ะ แล้วนี่คือธุรกิจการงานของคุณ ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยอยู่ตัวแล้วทั้งเรื่องที่หนึ่งและเรื่องที่สองนะคะ งานที่หนึ่งและงานที่สอง ตอนนี้นะคะ ช่วงเดือน ปักหลังเดือนสิงหาคมนี้ คุณจะได้เจอสิ่งที่ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้เจอ คุณก็จะได้เจอเช่นการเงินของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ The Wheel of Fortune นะคะ คุณจะเจอนะคะ คุณจะมีโชคลาภ แล้วคุณจะได้อสังหาริมทรัพย์ อาจจะมีเงิน เอาเงินไปซื้อบ้าน เอาเงินไปต่อยอดทำธุรกิจ เพราะธุรกิจตอนนี้ของคุณมันเริ่มดีขึ้น เพราะคุณได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะมีธุรกิจหนึ่ง ธุรกิจสองของคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็นอยกับธุรกิจสอง แต่ธุรกิจสามกำลังจะเข้ามาหาคุณ แล้วธุรกิจสามจะนำพาโชคลาภมาสู่คุณ แต่ถ้าคุณจะเอาเงินไปลงทุนในการสร้างสร้างบ้านสร้างซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์อะไร แล้วคุณอยากมีโชคมีลาภ คุณจะมีโชคมีลาภ โชคลาภมาจากคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือคุณได้นะคะ การปันส่วนจากหุ้นส่วนคุณก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือโชคลาภของคุณต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ King of Cup คุณไปเจรจาต่อรองอะไรกับใครก็ตามแต่ด้วยความเก่งของคุณ ด้วยที่คุณประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็ก ด้วยพื้นฐานของคุณนะคะ ที่มี นะคะ คุณเกิดมาเนี่ย คุณก็มีครอบครัวที่อบอุ่น เป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว พอช่วงหนึ่งเวลาช่วงหนึ่งคุณเจออุปสรรคปัญหา คุณก็ใช้สถานการณ์ที่คุณเจอมานะคะ บทเรียนที่คุณเจอมา คุณก็หล่อหลอมตัวเองให้เป็นคนเก่งมากยิ่งขึ้น คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ รอบรู้ในเรื่องนะคะ การค้าเป็นหัวการค้า ต้าเปรียบเทียบก็ระดับเจ้าสัวนั่นเองนะคะ ในเรื่องการเจรจาต่อรอง เรื่องหัวการค้าการพาณิชย์ คุณสบายสบายค่ะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ที่ผ่านมาถามว่าคุณมีผิดพลาดไหม ไม่โปรเจกต์ไม่ทัน ไม่ตาม ไม่เป็นไปตามใจคุณ มันก็มีบ้าง แต่คุณสามารถเข้าใจและแก้ไขสถานการณ์นั้นได้ เย็นให้พอ รอให้เป็นนั่นเอง เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วต่อค่ะ เดเด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มันจบแล้วค่ะนะคะ มันจบแล้วสิ่งที่คุณอ่อม สิ่งที่คุณยม อะไรก็ตามแต่ ช่วงเวลานี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องความสุขนะคะ แม้แต่ดวงชะตา เจ้าเกณฑ์ชะตาของคุณ ก็มาบอกว่าชีวิตของคุณเริ่มใหม่ได้แล้วนะ ให้คุณลุกขึ้นสู้ภายในเดือนสิงหานี้ ชีวิตของคุณเพราะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณจริงไหมคะ แล้วสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นภายในเดือนเกิดของคุณนี่แหละค่ะ ต่อค่ะ นะคะ ความอ่อมความยมของคุณ ถ้าคุณเป็นคุณแม่นะ คุณเป็นคุณแม่คุณอาจจะมีความเป็นกังวล กลืนไม่ได้ คายไม่ออกในเรื่องบางเรื่องในเรื่องสภาพจิตใจของคุณ ให้คุณถ้าคุณปล่อยวางไม่ออก ให้คุณไปปล่อยปูนะคะ ไปปล่อยปูหรือปล่อยสัตว์น้ำอะไรสักอย่าง หรือว่านั่งสมาธิก็ได้ ถ้าปล่อยไปปล่อยไหนไม่ได้ นั่นแหละค่ะนะคะ มันจะคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาเรียกว่าจังหวะชีวิตนะ แต่ถ้าคุณเป็นคุณพ่อนะคะ คุณได้ผ่านอุปสรรคนั้นแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ คุณต้องบุกบั่นแก้ไขสถานการณ์ ถ้าเมื่อไหร่คุณปล่อยวางได้ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เปลี่ยนแปลงพลังงาน เตรียมตัวเปลี่ยนแปลงพลังงานในวันที่ แปด เดือน แปด ที่จริงคุณผ่านพลังงานความอ่อมความโยมนี้ แต่ว่าคุณยังไม่รู้ว่ามันผ่านยังไง ที่จริงมันได้ผ่านไปแล้ว เพราะว่ามันขึ้น Temperance แล้วก็ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปในทางที่ดี เพราะมันขึ้น The Death นั่นเองนะคะ ชีวิตที่คุณเคยเจออุปสรรคปัญหา หาทางออกไม่เจอ คุณหาทางออกเจอ เพราะว่าประตู Lion Gate ของคุณเปิดตั้งแต่ตอนแรกแล้วนั่นเองนะคะ ประตู Lion Gate ทางด้านการงาน ทางด้านการเงินนะคะ อุปสรรคกำลังจะจบลง หรือไม่ก็จบลงแล้ว เพราะมันขึ้นสิบดาบนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 The Death แล้วก็ Judgment ชีวิตใหม่ของคุณ คุณก็เหมือนนะคะ หนอนผีเสื้อที่ตอนนี้กลายเป็นผีเสื้อออกมาจากใยของมันเรียบร้อยแล้ว ชีวิตใหม่ของละของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้น นี่สื่อนี่คือความสุขครั้งใหม่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ Judgment แล้วก็นะคะ Hierophant สิ่งที่คุณอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็น ท่านกำลังจะมอบเงินทองและความสุขให้กับคุณ คุณจะมีความสุขแบบล้นเหลือในเรื่องการเงินและการงานอุปสรรคต่างๆ ท่านกำลังมาปลดล็อกให้ คุณจะเจอเส้นทางสายใหม่ในชีวิตนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะเจอความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ในชีวิตการงานของคุณ คุณเห็นไหมคะ แปดดาบนะคะ หมดสิ้น หมดเคราะห์ หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ความเจริญรุ่งเรืองนี้ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ทางด้านการงาน การงานจะมีการขยับขยายสาขา แปดไม้เท้า บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือนขึ้น สอง เท่านั่นเองนะคะ สำหรับโปรเจกต์ ถ้าคุณทำโปรเจกต์อยู่ โปรเจกต์ของคุณก็จะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงในองค์กรของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ภายในเดือนสิงหานี้ เตรียมตัวเปลี่ยนแปลงเป็นราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เพราะมีสมบัติเจ้าคุณปู่อยู่นั่นเอง นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เห็นไหมคะ ลา ราชาถือเหรียญและราชินีถือเหรียญนะคะ คุณเกิดมาคู่กัน ถ้าคุณอยากมีคู่ คุณก็จะเจอคู่ แต่คุณได้แต่งงาน บางคนได้แต่งงานเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะโฟกัสในเรื่องงาน ถ้าคนไหนไม่รวยเท่าคุณ คุณก็จะไม่โฟกัส ถ้าคนไหนไม่ได้สร้างความสุขในเรื่องการเงิน ให้คุณต้องใช้จ่ายนะคะ แบบประหยัด นะคะ คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงิน และคุณเป็นคนที่มองเงินมากกว่าความรักนั่นเองต่อค่ะ The Tower มันจบแล้วค่ะนะคะ ปัญ- ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจบสิ้นแล้วภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ พังทลายในเรื่องความรักในเรื่องต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ตอนนี้เวลานี้ทำไมเราเอา The Tower มาขึ้นตรงนี้ เพราะมันขึ้นสิบดาบคุณอาจจะเจอเรื่องบางอย่างมาเนิ่นนานแล้ว แต่ตอนนี้เวลานี้คุณจะพบเจอแต่สิ่งดีๆ เพราะมันขึ้นจัดเหม็นชีวิตใหม่คำอธิษฐานการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เมื่อการงานเจริญรุ่งเรือง การเงินก็จะเข้ามาอำนาจวาสนาบารมีของคุณจะเกิดขึ้นนะคะ ปลายเดือนสิงหาคมนี้ เพราะประตูสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ คุณได้รับการ support คุณได้รับการช่วยเหลือนะคะ แล้วนี่คือสนสดอ่าอัศวินถือถ้วย จะมีคนมามอบความรัก มอบโอกาสดีๆให้กับคุณ สะพานบุญของคุณได้เปิดออกแล้ว สำหรับนะคะ ประตู Lion Gate ของคุณได้เปิดออกแล้ว เปิดช้าแต่เปิดนะ นั่นเองนะคะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังคลี่คลาย ปลายเดือนสิงหาคุณจะได้รับโชครับลาภ สิ่งใหม่ๆชีวิตของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง เพราะประตูบุญของคุณได้เปิดออกแล้ว นั่นเองนะคะ นี่คือดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นั่นเอง วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ